กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเราเป็นอย่างมาก แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆ ไม่สนใจแล้วก็มองข้าม แต่เราอยากจะเน้นย้ำนะคะว่าทุกเรื่องราวที่เรานำเสนอนั้น เป็นเรื่องราวที่คุณควรต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก วันนี้นำเสนอในประเด็นไหนติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
เช็คอินเรื่องใกล้ตัววันนี้เราอยู่ที่คลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีค่ะ ที่นี่นะคะเขามีกิจกรรมดีๆให้กับผู้สูงวัยที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปได้ทำด้วยนะคะ รวมถึงการตรวจสุขภาพฟรีให้กับผู้สูงวัยอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปด้วย มีกิจกรรมอะไรดีๆตามมาค่ะ
ปัจจุบันโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อมูลกรมกิจการผู้สูงอายุระบุ คาดว่าจะมีจำนวนผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป เกิน 1,000 ล้านคนทั่วโลก เป็นผลมาจากการพัฒนาทางการแพทย์และเทคโนโลยีที่ทำให้คนมีอายุยืนยาวขึ้น โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วและกำลังพัฒนา สภากาชาดไทย โดยสถานีกาชาดที่ 11 วิเศษนิยม ได้จัดเป็นคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดี ทำหน้าที่ในการดูแล รักษาผู้สูงอายุแบบองค์รวม เน้นการเสริมสร้างสุขภาพและป้องกัน กลุ่มอาการเฉพาะในผู้สูงอายุ สำหรับงานบริการศูนย์ผู้สูงวัยสุขภาพดีสถานีกาชาดที่ 11 วิเศษนิยม ให้บริการฟรีสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ตรวจประเมินภาวะสุขภาพ 9 ด้าน ได้แก่ ด้านความคิดความจำ ด้านการเคลื่อนไหว ด้านการขาดสารอาหาร ด้านการมองเห็น ด้านการได้ยิน ด้านภาวะซึมเศร้า ด้านการกลั้นปัสสาวะ และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพมากมาย ให้ผู้สูงวัยได้ร่วมกิจกรรมไม่เบื่อไม่เหงาเลย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพมากมายที่น่าสนใจให้บริการผู้สูงวัย ฟรี ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ เช่น โยคะ รวมถึงกิจกรรมบริหารสมอง ผู้ที่สนใจสามารถร่วมกิจกรรมได้ที่สถานีกาชาดที่ 11 วิเศษนิยม ถนนเพชรเกษม เขตภาษีเจริญกรุงเทพ สำหรับการประเมินภาวะสุขภาพ 9 ด้าน ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับบริการฟรี ส่วนผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีค่าบริการเพียงปีละ 300 บาทเท่านั้น